เครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนประกอบของเครื่อง 1. ตำแหน่งแสดงระดับลูกน้ำ 2. จานชั่งน้ำหนัก 3. หน้าจอแสดงผล 4. ปุ่มปรับศูนย์หรือหักน้ำหนักภาชนะ 5. ปุ่มเปิดปิดเครื่อง เครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนการใช้งานเครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์ เปิดเครื่องชั่งก่อนใช้งานประมาณ 30 นาที เพื่อให้เครื่องชั่งอยู่ในสภาพพร้อมทำงาน ตรวจสอบการตั้งตรงของเครื่องชั่ง โดยสังเกตจากระดับลูกน้ำที่ติดอยู่ที่เครื่องชั่ง โดยต้องอยู่ตรงกลาง หากไม่อยู่ตรงกลางแสดงว่าเครื่องชั่งไม่อยู่ในสภาพตั้งตรง ให้ปรับระดับโดยหมุนปุ่มปรับระดับที่ขาเครื่องชั่ง ก่อนจะชั่งน้ำหนักให้ปรับเครื่องชั่งให้เป็นศูนย์ โดยกดปุ่มแท แล้วชั่งสิ่งที่ต้องการ โดยวางให้อยู่ตรงกลางจานชั่ง เพื่อลดความผิดพลาดในการอ่านค่า รอจนกว่าตัวเลขจะหยุดนิ่งก่อน แล้วอ่านค่าน้ำหนักที่ชั่งได้ หลังใช้งานเสร็จกดปุ่มปิดเครื่องชั่งแล้วดึงปลั๊กออก ควรทำความสะอาดเครื่องชั่งหลังการใช้งานทุกครั้ง โดยใช้แปรงปัดไปที่บริเวณรอบๆเครื่องชั่ง การบำรุงรักษา 1. ก่อนการใช้งานเครื่องชั่ง ต้องตรวจสอบพิกัดของเครื่องชั่ง 2. ห้ามชั่งน้ำหนักเกินค่าพิกัดสูงสุดของเครื่อง 3. ห้ามวางเครื่องชั่งบริเวณที่มีความชื้นสูง และใกล้แหล่งกำเนิดความร้อน 4. ห้ามวางวัตถุที่จะชั่งลงบนจานชั่งโดยตรง ควรชั่งในภาชนะ 5. ห้ามชั่งสารในขณะร้อน ต้องรอให้สารเย็นลงจนถึงอุณหภูมิห้องก่อน 6. การเติมหรือตักสารออก ควรทำเมื่อค่าน้ำหนักหยุดนิ่งเท่านั้น 7. หากมีของเหลวหกใส่เครื่องชั่ง ต้องรีบเช็ดให้แห้ง พร้อมทำความสะอาด 8. การทำความสะอาดเครื่องชั่งให้ใช้แปรงขนอูฐหรือพู่กัน